ลำดับต่อไปขอเรียน
ที่วางของชำร่วยตรงไหนก็เชิญนะครับผู้ปฏิบัติงาน
ทหารประเสริฐบัวครื้นเริ่มรับราชการทหารตามพระราชบัญญัติเมื่อปีพุทธศักราช 2500 สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 5 ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร ปัจจุบันเป็นกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 25 ในระหว่างรับราชการได้รับคำสั่งเข้าร่วมในกองพลอาสาสมัครไปร่วมรบในเวียดนามใต้ ตำแหน่งพลยิงผู้ช่วยปืนกลเล็ก ระหว่างปีพุทธศักราช 2511 ถึง 2512 พร้อมกับกำลังของฝ่ายโลกเสรีอีก 7 ประเทศ คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สเปน ฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐจีน ไต้หวัน และไทย การปฏิบัติการรบฟุกโขนับเป็นการรบที่กองอาสาสมัครของไทยประสบชัยชนะอย่างเด็ดขาด ถือได้ว่าเป็นวันแห่งชัยชนะของไทยในสมรภูมิต่างแดน ตลอดระยะเวลาที่ท่านรับราชการอยู่พลทหารประเสริฐบัวครื้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง อดทน กล้าหาญ และเสียสละเป็นอย่างยิ่งทำให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายบรรลุตามวัตถุประสงค์ของทางราชการทุกประการพลทหารประเสริฐบัวครื้นได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิเวียดนาม ตามราชกิจจานุเบกษาฉบับพิเศษเล่มที่ 89 ตอนที่ 128 บรรทัดที่ 12 ลงวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2515 และได้รับบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 2 เลขที่ 26372/16 ออกวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2516 เป็นครั้งแรก เป็นผู้มีเกียรติเพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม พระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งได้ทรงพระราชทานไว้เมื่อวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2533 ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เกิดเป็นคนหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคราลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ไม่วิงไหว้กล่าวร้ายลวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกายชี เป็นทหารของชาติศาสน์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจรศักดิ์กระจายแม้นวายวาง คนรุ่นหลังยังเทิดทูนตระกูลกูล เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เมื่อครั้งพลทหารประเสริฐบัวครื้นยังมีชีวิตอยู่ ได้เคยสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ นับได้ว่าเป็นผู้ที่เสียสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมือง ทำให้โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากและภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติเอกราชของชาติไทย และบ้านเมืองอย่างแท้จริง โอกาสนี้เป็นการตอบแทนคุณงามความดีของพลทหารประเสริฐบัวครื้นทหารผ่านศึกสมัยสงครามเวียดนาม บรรพบุรุษนักรบกล้าผู้ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติให้คงอยู่คู่ชาติไทยตราบจนถึงทุกวันนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกรุณายืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณนักรบกล้าเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเวลา1 นาที
กองเชิดชูเกียรติ พัดบก
ของชำร่วยนะครับ เดี๋ยว ไปที่ตำแหน่งที่เป็นของชำร่วยได้เลยนะครับ เดี๋ยว ของชำร่วยก็ เจ้าหน้าที่คงจะแจกนะครับ ตอนนี้ก็ เอาขึ้นข้างบน พี่น้องก็ไปทางด้านล่างนะครับ ไปพี่ทหารขึ้นข้างบนนะครับ จัดเตรียม นะครับ ก็เห็นท่านเจ้าภาพบอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้ที่ต้อนรับแจกของชำร่วยก็เชิญทางด้านหน้าได้เลยนะครับ แต่ของชำร่วยจะอยู่ทางด้านหน้าซ้ายขวานะครับ ท่านเจ้าภาพมีของชำร่วยให้กับท่านที่มาร่วมงานนะครับ อย่าลืมมาแจกพี่ทหารด้วยนะ ของชำร่วยนะ <laughs> เอาพี่ทหารที่มารับของชำร่วยด้วยนะครับ คนที่ลงทางซ้ายขวาไม่ได้รับของชำร่วย มารับด้วยครับพี่ทหารครับ ดูแลด้วย น้องๆ ช่วยดูแลด้วยนะครับ คนที่แจกของชำร่วยช่วยดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ขอเรียนเชิญ